ภาพภาพอย่างเดียว visual only โอเคไหมต้องมายืนด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเริ่มจากกลุ่มแรกก่อน ทีมแรกก่อน ขออนุญาตนะฮะ เริ่มจากที่หนึ่งถึงที่ห้ามาเป็นกลุ่มแรกครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ทุกคนจ๋าปรบมือต้อนรับสุดยอด Top Spender ของเรานิดนึงนะ พร้อม ขึ้นข้างบนได้นะอ่ะขึ้นข้างบนได้กลัวจะไม่พอเชิญทางด้านนี้นะฮะ เชิญเลยฮะคุณพี่ คุณพี่เดี๋ยวเชิญทางด้านนี้ฮะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอเค
แล้วแล้วเราจะไม่เห็นจอยังไง
หันหลัง
อ๋อนี่คือเราห้ามหันไปมองด้วย
แล้วก็ ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์
ถูกต้อง
โอ้ ไม่ใช่ผมเลย
นะครับผมชิดทางขวาให้พี่นิดนึงอ่าชิดทางซ้ายตัวเองนิดนึงโอเค เดี๋ยว wording จะขึ้นนะ เรามีทั้งหมดเนี่ย โจทย์เราจะมี ห้า ข้อ ห้า ข้อนะครับ ใครทำเวลาได้น้อยที่สุด จะเป็นกลุ่มจะเป็นทีมที่ชนะไป แล้วมีของรางวัลพิเศษจะมอบให้ โอเคไหมช่วงชิงกันนิดนึงชัยชนะต้องเป็นของเรา ได้กลุ่มแรกเลย แต่โจทย์ง่ายสุดเลยดูมาแล้ว <laughs> ไม่จริง
ไว้ใจพวกพี่นะครับ
เอาเลยครับ โจทย์แรกนะครับถ้าไม่มีคำพูดเลยนะท่าทางอย่างเดียวเลยนะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ โจทย์ครับมาเลย จับเวลา
แมวดื่ม
เฮ้ย
แมวกิน
เอาแล้วเอาแล้วเกมแบบ
กินอะไรอยู่
ครับ
กินอะไร
กินน้ำ
แล้วแมวอะไร
แมวน้ำเหรอ
ถูกต้องครับผมคำต่อไปท่านต่อมาได้เลยฮะท่านต่อมามาได้เลยฮะ
อ๋อ ครับ
ครับ
ใบเลยฮะ เริ่มใบเลยครับทำจากท่าทางก่อนก็ได้ อันนี้อะไรเอ่ย
ว่ายน้ำแหละว่าย
ทะเล
ว่ายน้ำในไหนว่ายน้ำในไหน
น้
ทะเล
ถูกต้องครับทะเลครับคำต่อไปมาเลยฮะ
อ่า
เชิญเลยฮะ เอาล่ะหลบนิดนึงครับผู้วินครับฟังฟังฟัง wording ฮะโอ้ไม่ยากไม่ยาก
โอ้โหเลยเหรอ
อันนี้อะไรเอ่ยเขามีอะไรอ่ะ
เพนกวิน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เท้า
ำลำไทย
เท้าเป็นอะไรเท้าเป็นอะไร
เท้าเตะ
ลำลำลำไทยมั้งครับ
เท้าเท้ามันเป็นอะไร มันเป็นแผ่นๆนะเท้าเป็นแผ่นๆ เฮ้ยเขาทำท่าเหมือนเป็นปลาเลยมันคืออะไร
คีบเหรอ โลมา
คล้ายๆคล้าย
ปะ
คีบ
Part of
เท้ากบ
นางเงือก
you
นางเงือกเหรอครับ
ถูกต้องครับนางเงือกครับผมคำต่อไปครับมาเลยฮะ
นางเงือก
โอ้ช่วยเต็มที่คำนี้ครับผมรถอะไรอ่ะอ๋อโอเค
ครับ
อะไรอ่ะ
ชี้อะไรอยู่อ่ะ
ชั้นสอง
ชั้นสองมันมีอะไรอยู่ ชั้นสองมันเชื่อมกับอะไร
ลู่
มันเชื่อมกับอะไร
มันเชื่อมกับ บี ที เอส
บี ที เอส พูดเป็นภาษาไทยว่า
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า
ถูกต้องครับผมคำต่อไปครับผมมาเลยฮะ
ครับ
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย วู้
เครื่องบิน
อะไรอ่ะ เฮ้ย ถูกต้องครับผมเครื่องบินครับผม หมดเวลาแล้วใช่
ใช่เหรอ
จับเวลาหนึ่งนาทีสิบสามวินาที
เฮ้ย แป๊บนึงอยากอยากรู้ไหมเครื่องบินมาจากไหนอ่ะ
เครื่องบิน
สุดยอดครับผม ขอบคุณ Top Spender กลุ่มที่หนึ่งนะครับหวังว่าจะชนะไป
อันนี้อันนี้เป็นเครื่องบินได้ไงอ่ะ
ตอนแรกปลาเนี่ย
ขอเรียนเชิญนะฮะกลุ่มต่อไป ที หก ถึง ที สิบ นะครับผม ตกเลขครับ ขอโทษครับ มาเชิญเลยฮะ
โอ้ทีสิบกำลังทำอยู่เลยเนี่ย ยังไม่เสร็จด้วยเนี่ย
อันนั้นอันนั้นทีสิบลูกเอ้ย
อ๋อ ขอโทษครับ
อันนั้นทีสิบเชิญนะครับ เรียนเชิญนะฮะ อ่าใช่ขอบคุณนะ โอเค ทีนี้มีนั่งไหนดีนั่งนี่ โอเคครับผม และโจทย์ของเราอ่านั่งนะ อ่าจงกวนเรนะ โอเคถ้าอย่างนั้นที่เพื่อนๆสามารถช่วยเหลือได้นะครับผมเอาเลยครับโจทย์ของเราขึ้นมาเรียบร้อยเราจะเริ่มจับเวลาในสาม สอง หนึ่งจับเวลา
ปลา
ว่ายปลาโลมา
ปลาอะไรฮะ คล้าย
ปลาฉลาม
ปลาฉลาม
ๆฉลามถูกต้องครับผมคำต่อไปครับ
อุ้ยได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยได้ด้วย
เก่งมากพี่ชอบครับขึ้นมา
เต่า
กดกดนะกด
เอาภูวินภูวินชิดซ้ายนิดนึงฮะชิดซ้ายนิดนึงขอบคุณมากครับผมอะไรเอ่ยทำท่าดื่มอะไร
กิน กระดก
ดื่มอะไรเมื่อกี้ดื่มอะไร
ดื่ม
ดื่มอะไรอยู่
ดื่มดก กระดก
ดื่มอะไร
ดื่มน้ำ
น้ำอะไรน้ำอะไรน้ำอะไร
น้ำอัดลม
น้ำตก
น้ำตกครับผมถูกต้องครับคำต่อไปคร
อ๋อั
บโอ้โหคำนี้ฮะต้องทำท่าเตรงเตรง
รำไทย
ลำ
เตรงรำมีคำว่ารำครับเตรงรำไทย
รำไทย
อ๋อลำไทยเลยเหรอตรงตัวเลยเหรอ
ครับผมถูกต้องครับผมคำต่อไปครับ ท่านี้ฮะมาเลย
เต้นเหรอครับ
เต้น
เต้นมีคำว่าเต้นครับผมมีคำว่าเต้นครับ
เต้น
ชี้ชี้ปอนอ่ะปอนเป็นอะไรปอนเป็นอะไร
คนเต้นนักเต้น
อะไรเต้น
เป็นนักเต้น
นักเต้นถูกต้องครับผม
อ๋อ
คำต่อไปนะครับ มาฮะ บายครับวู้ยหวาดเสียวหวาดเสียว
ทะเลทะเล
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สวนสนุกสวนสนุก
สวนมันอยู่ในสวนสนุกครับ
โรลเลอร์โคสเตอร์
โรลเลอร์เขาเป็นแปลเป็นไทยว่า
รถไฟเหาะ
รถไฟเอาถูกต้องครับหนึ่งนาทีกับอีกห้าวินาที
อย่ามาหวังอะไรกับ
โอเค โจทย์ขึ้นมาเรียบร้อยเวลาพร้อมจับไหมจ๊ะ ถ้าเวลาพร้อมจับนะครับจะเริ่มในสาม สอง หนึ่ง let's go
กินบะหมี่
ก๋วยเตี๋ยว ราเมง
ยังไม่ใช่ครับ
ชาม
ยังไม่ใช่ครับ
ตะเกียบ
ร้อนๆเลยคุณพูดถึงอยู่วันนี้
หมูกระทะ
ซุป
หมูกระทะครับผมถูกต้องครับ
หมูกระทะ
ปะปูหมูกระทุ
มีพระลำ
อันนี้อะไรอะไร
เตะบอล
ฟุตบอล
มีคำว่าบอลฟุตบอลถูกต้องครับผมคำต่อไปครับ
อุ้ยโอ้ขอโทษครับขับมอไซค์
อะไร ยังไม่ใช่ครับ
รถตุ๊กตุ๊ก
ขี่มอไซค์
ตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กถูกต้อง
รถตุ๊กตุ๊ก
แว้นอ๋อ
ครับถูกต้องครับปอนแอบดูปะเนี่ยคำต่อไปครับ
ผมมีเซนส์ครับ
ไถโทรศัพท์
ทำอะไรอ่ะ โทรมีคำโทรศัพท์ถูกต้องคร
โอัเค
บ คำสุดท้ายครับคำสุดท้าย ส่งตัวแทนส่งตัวแทนส่งตัวแทนตัวแทนขึ้นมาเลยเร็วเร็วเร็วอะไรเอ่ยกลม
โอ่ง อบตู้อบ
ลอยกระทง
ๆไม่ใช่ ลอยกระทงถูกต้องครับผมหยุดเวลา
ทำไมฉันไม่ได้สักอันเลย
หุย หุย ชัยชนะเป็นของกลุ่มสุดท้ายทำไป
ทำไมไม่ได้เลย
สี่สิบเอ็ด วินาที